สวัสดีวันนี้ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ VIPS Station กับทำอะไรกินดีนะ มี subscriber ของเราเนี่ยส่งอีเมลเข้ามาหาเนอะมันเป็นเรื่องราวที่ดูแบบว่าน่ารักมากๆเลยก็เลยขออนุญาตเขาเอามาเล่าแชร์ให้เพื่อนฟังเนอะคือเขาได้ดูคลิปวิดีโอเราคลิปหนึ่งเป็นคลิปทำไอตัวน้ำมาช็อกโกแลตใช่ไหมก็ทำไปให้ผู้หญิงที่เขาว่าแบบแอบชอบโอ้ยแกผู้ชายทำขนมให้อะ ดูแบบเป็นคนโรแมนติกมากเลยวันนั้นน่าจะช่วงวาเลนไทน์มั้งแล้วพออีกหนึ่งเดือนอ่ะมันจะเป็น White Day ซึ่งตามประเพณีของทางเกาหลีทางญี่ปุ่นวันวาเลนไทน์ผู้หญิงเขาจะมอบช็อกโกแลตให้ผู้ชายใช่ปะส่วน White Day อ่ะก็จะเหมือนเป็นวันที่ผู้ชายเขาจะส่งมอบอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกลับไปให้ผู้หญิงแทนคำขอบคุณอะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากจะทำขนมสีขาวๆให้กับน้องผู้หญิงคนนั้นอีกกับเมนูในวันนี้ white chocolate truffle เอาเมนูตัวนี้มานำเสนอกันแล้วกันเนี่ยจะได้แบบเผื่อลองไปฝึกทำก่อนที่จะถึงวัน White Day เนี่ยก็คือวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับส่วนผสมวิธีทำมีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลยช็อกโกแลตทรัฟเฟิลปกติสูตรเขาจะมี white chocolate กับวิปปิ้งครีมเลยแล้วก็จะมีการใส่แบบเป็นเกล็ดมะพร้าวมันอาจจะหาซื้อยากนิดนึงถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใกล้ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่อะไรเงี้ยแต่ตัวนั้นทิ้งแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวแมคคาเดเมียหรืออาจจะเป็นแอลมอนด์ก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะโอเคมาเริ่มกันเลยจ้าส่วนผสมอย่างแรกของเราเนี่ยก็คือวิปปิ้งครีมแปดสิบกรัมเราจะนำน้องเขาเนี่ยไปอุ่นในไมโครเวฟเนื้อประมาณ สามสิบ วินาทีนะจ๊ะเพื่อไปทำการเตรียมเป็นไวท์ช็อกโกแลตสองร้อยกรัมเนอะโดยไวท์ช็อกโกแลตเนี่ยแนะนำว่าให้หั่นเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยเนอะเวลาที่เราเอาวิปครีมมาเทมันจะได้ละลายได้ง่ายๆจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาวิปปิ้งครีมที่เราเพิ่งเวฟมาร้อนๆเนอะเทราดลงไปเลยพอหลังจากที่เราเทวิปครีมลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะพักเขาไว้ก่อนประมาณ สามสิบ วินาทีเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคนเขากันนะจ๊ะโอเคก็ประมาณนี้เนอะเดี๋ยวเราลองคนเช็คเขาดูอีกทีนะตอนนี้เพื่อนๆก็สังเกตได้ว่าช็อกโกแลตของเราละลายเลยนะจ๊ะค่อยๆใช้ไม้พายคนเข้าให้เข้ากันโอเค พอเพื่อนๆคนให้เขามีลักษณะที่เนียนเข้ากันแบบนี้แล้วนะจ๊ะใช้พลาสติกแรปคลุมปิดเขาเอาไว้เลยนำเขาไปแช่ตู้เย็นเนอะพักไว้ให้เขาเซ็ตตัวจับปั้นได้โดยที่เขาไม่ติดมือเนอะอาจจะใช้เวลาทัก สองถึงสาม ชั่วโมงในตู้ธรรมดาเนอะแต่พอเขาเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำการปั้นกันนะจ๊ะจะดึงโอเคไวท์ช็อกโกแลตของเราเนี่ยเขาจับดูแล้วนุ่มๆหนึบๆสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมต่อไปเนี่ยก็จะมีเป็นตัวน้องแมคคาเดเมียเนอะเตรียมถาดมาเลยจ้าแล้วก็ปูกระดาษไขสักเล็กน้อยอย่างนึงคือเป็นแมคคาเดเมียป่นเนอะอันนี้เราเอาไปปั่นแค่พอเขาหยาบๆแค่พอถ้าปั่นให้เขาละเอียดมากเกินไปอย่างเงี้ยน้ำมันเขาออกมามันจะมีลักษณะที่ออกเปียกๆนะจ๊ะเพื่อนๆตักมาปั๊บก็แบะๆเขาจากนั้นก็เดี๋ยวหยิบแมคคาเดเมียสอดไส้เลยแล้วก็รีบปั้นเขามันจะไม่ค่อยกลมหน่อยก็เอาตามฝีมือเพื่อนๆแล้วกันเนาะเพราะว่ามันร้อนมากเลยแค่อุณหภูมิมือเราอะน้องก็ไปแหละแล้วจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะคลุกลงในแมคคาเดเมียป่นของเราวางไว้บนถาดเลยทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ทำต่อไปเเรื่อยๆ จนครบนะจ๊ะ หลังจากที่ทำครบแล้วเนี่ยก็นำเขาไปแล้วก็ไว้ในตู้เย็นอีกสักเล็กน้อยนึงหลังจากที่เราแช่เขาเซตตัวดีแล้วเนอะเดี๋ยวเราจะ top ข้างบนเขาด้วย icing อีกสักเล็กน้อยแล้วกัน นี่ก็ได้เรียบร้อยแล้วจ้า คือสัมผัสมันอะเคี้ยวหนุบๆคล้ายๆหน้าหมาเนอะจริงๆไวท์ช็อกโกแลตอะมันเข้ากับตัวแมคคาเดเมียมากๆแล้ว พอเอามารวมกันแบบนี้รู้สึกว่าโอเคมากๆเลย แต่จะติตัวเองนิดนึงก็คือปั้นให้บางๆหน่อย นี่คือรีบหยิบแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะใช้ช้อนให้มันเล็กลงกว่าที่เราใช้เมื่อกี้เราใช้ช้อนกินข้าวแบบปากต้องแบบใหญ่มากแล้วแบบเอื้อยัดเข้าไปเข้าใจปะใช้ช้อนเล็กๆหน่อยตักก็หวังว่าจะเป็นอีกไอเดียหนึ่งเนอะสำหรับ White Day ในเดือนนี้นะจ๊ะใครลองไปทำแล้วเป็นยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังได้เนอะแท็กรูปมาอวดกันได้เนอะใน ไอ จี เราเลยจ้าก็ขึ้นไว้ให้อยู่ สาม ตัวนี้นะจ๊ะ ข้างบนมุมนี้ถามกันมาเหลือเกินว่า ไอ จี พี่หวายคืออะไรคะ อยากจะให้เราทำเมนูอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยจ้า ชอบฝากไลค์ subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการอัปโหลดใหม่ๆของ VIPS Station วิปสเตชั่นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย